สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ เนาะพี่น้องชาว eBay ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ไม่ได้มาไลฟ์สด สอง วันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับเนาะที่รับชมอยู่นะครับ ก็สวัสดี ทุกๆท่านเลย นะฮะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ อ่านะครับผมก็ได้รับคำถามจากเพื่อนๆนี่แหละนะครับ ถามมาเยอะเลย ว่าเราจะโปรโมท listing ยังไงของ ของสินค้าเรานะครับ ให้มียอด อ่า นะครับ มียอดขายอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะวันนี้ผมก็ มีเทคนิคนะครับ สั้นๆเนาะไม่ไม่เยอะมากนะครับ คือบางครั้งถ้าเกิดว่าเรารู้จุด ของ ของการทำเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับสำหรับ eBay เนาะเราไม่ต้องมี detail อะไรเยอะมาก แค่เรารู้จุดว่าเออเราต้องทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่า เราลงขายสินค้าไปแล้วยอดขายตกยอดขายไม่มา เนาะทั้งทั้งที่เราก็ทำ Data Mining Research หาสินค้ามาอย่างดีแล้ว อ่าว่าสินค้าตัวนี้ขายดีแน่นอน แต่เวลาที่เราเอามาขายทำไมมันขายไม่ออกเหมือนกับ อ่าชาวบ้านเขาอย่างนี้ใช่ไหมครับเนาะก็ จริงๆแล้วการขายออกมันก็มีหลายปัจจัยนะครับ หลายปัจจัย ถึงแม้ว่าสินค้าตัวนั้นเราจะทำ Data Mining มาแล้วว่าเป็นสินค้าที่ขายดีแน่นอน นะครับ แต่หลาย ๆ อย่างเลยนะครับที่ทำให้สินค้าเราขายไม่ออก เนาะหนึ่งนะครับ สินค้าที่เราไปเอามาขายเนี่ยมีคนขายอยู่แล้ว นะครับ มีคนขายอยู่แล้วแล้วก็ เขาก็ขายดีมากนะครับ มีรีวิวจากลูกค้ามีดาว มีอะไรอยู่แล้วนะครับ นั่นคือสินค้าเขาค่อนข้างที่จะมีลูกค้าประจำแล้วก็ติดร้านค้านี้แล้วนะครับ เนาะเพราะนั้นบางทีมีร้านค้าใหม่อย่างเราเข้าไปขายแข่งกับเขาเนี่ย บางทีจะเอาชนะเขาเนี่ยมันก็ยากใช่ไหมครับ อ่ามันก็ยากเนาะเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงนะครับที่จะให้สินค้าของเราเนี่ยนะครับชนะ คู่แข่งได้ นั่นก็คือการโปรโมท listing นั่นเอง นะเพราะว่าการโปรโมท listing เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายอมจ่ายเงินบางส่วน นะครับให้ eBay เนี่ยเนาะแล้วให้ eBay เขาช่วยผลักดันสินค้าเรา นะเราก็มีโอกาสติดหน้าแรกแล้วก็อยู่ด้านบนสุด นะครับก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเจอเราก่อนร้านค้าที่ขายดีอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลย นะครับเอ๊ะ ก็ทำแล้วนะเราก็ทำแล้วทำไมมันไม่ได้ผลใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ผมบอกเทคนิคนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะที่จะชนะคู่แข่งได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ อ่ะมันมีเสียงแทรกเล็กน้อยใช่ไหม อ่าเพื่อนๆเนาะ ใช่มันมีเสียงแทรกเล็กน้อยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อนๆ เสียงหายหรือยังครับ เสียงหายหรือยังครับ เสียงหายหรือยังครับโอเคเนาะเสียงหายแล้วเนาะนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า อันนี้เป็นเป็นสินค้าเนาะที่ผมลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าลงไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่า promote list เนี่ยนะครับเราเรียกกันว่า sell it faster นะ จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับที่ผมเคยทำคลิปผมทำคลิปไว้หลายรอบมากนะครับสำหรับเรื่องของการทำ promote listing เนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องที่ ที่เข้ามาชมใหม่หรือว่าหาวิดีโอไม่เจอเนี่ยก็ให้ไปที่ playlist นะครับ ไปที่ playlist ของ ของช่องของผมนะฮะเนาะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ เอาไม่เอาดีกว่าเนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์คนอื่นนะครับอ่ะ นะฮะ ก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับผมทำไว้หลายรอบมากแล้วเรื่องของการทำ promote list นะครับ อ่าอย่างสินค้าตัวนี้นะครับผมยังไม่ทำ promote list เลย นะแต่ว่าทำผมทำเป็น volume price ไว้ ซึ่งก็ได้ผลพอสมควรนะครับเนี่ย volume price นะที่ผมทำไว้นะครับ อ่า นะเนี่ย นะครับ ผมทำ volume price ไว้นะครับ มันค่อนข้างได้ผลมันขายออกเรื่อยๆ ผมก็เลยไม่ไม่ได้ promote listing เนาะอ่าไม่ได้ promote listing นะครับ ตรงนี้นะ อ่า แต่ผมจะให้ดูนะครับว่าการ promote listing เนี่ย เนาะ เวลาที่เราเข้ามานะครับ สินค้าทุกตัวของเราเลยมันจะมีคำว่า sell it faster ตรงนี้ เนี่ยนะครับ เนาะอ่าแล้วมันจะมีคำว่า boost your item ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนาะ boost ก็คือการ การโปรโมทนั่นเองนะครับเนาะภาษาทั่วไปก็คือเรียกว่าการการโพสต์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับอ่ากดติ๊กไปเลยเนาะ เราติ๊กไปตรงช่องนี้นะอ่าคราวนี้สังเกตดูนิดนึงครับเพื่อนๆเนาะหรือ พี่น้องนะครับ ตรงเนี้ย นะฮะ เราจะสังเกตดูว่า Target นะครับ ad rate เนี่ยตอนนี้มีคนทั่วไปนะครับที่เขาใช้ keyword เนี้ย เนาะ keyword เนี้ยในการทำโฆษณาเนี่ยเขาให้สูงสุดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือ eBay ทำสำรวจมาให้เรียบร้อยแล้วว่า ตรงเนี้ย นะครับมีคนให้สูงสุดนะ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเราให้เท่าเขาเนี่ยได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะอยู่ใน ใน ที่ต่ำกว่าเขา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาเรตติ้งดีไหมเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเนาะว่าร้านค้าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับอะไรครับ อ่าได้รับความ ได้เรตติ้งดีแล้วถูกไหมลูกค้ามารีวิวสินค้าให้อะไรให้ เริ่มดีแล้วนะครับ คราวนี้เราไปร้านค้าใหม่ขายสินค้าเหมือนเขาเลย keyword เหมือนเขาเลย เนาะเพราะฉะนั้น eBay เขาจะวัดด้วยว่าถ้าให้เท่ากับร้านที่ขายดีเนี่ย นะครับเขาก็ต้องดูว่าเขาก็ต้องให้ร้านที่ขายดีขึ้นก่อน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ถ้าเราอยากเหนือคู่แข่ง เราก็อาจจะปรับเป็นเจ็ดก็ได้นะครับ เราเมื่อกี้มัน หกจุดเจ็ด ใช่ไหมเราปรับเป็นเจ็ดเลยก็ได้นะครับอ่า แต่พอปรับแล้วนะครับให้สังเกตดูตรงนี้นะ นะฮะ นะครับเมื่อกี้มัน สี่จุดแปดเก้า นะครับเอาเดี๋ยวผมกลับไปที่ หกจุดเจ็ด ใหม่นะครับ อ่า สี่จุดแปดเก้า เห็นไหม นะครับอ่า คือตรงนี้ก็ เราต้องจ่ายให้ eBay เนี่ยตามเปอร์เซ็นต์ที่เราให้นะครับ เนาะแล้วก็ตามราคาสินค้านะฮะ อย่างราคาสินค้าชิ้นนี้เนี่ยผมตั้งไว้เจ็ดสิบสองเหรียญ เนาะเจ็ดสิบสองเหรียญนะครับคือผมขายยกเซตนะครับ เนาะขายยกเซตคือหลายๆคนหู ยาสีฟันหลอดเดียวต้องเจ็ดสิบสองเหรียญเลยไม่ใช่นะครับคือขายผมขายยกเซตหกหลอดนะครับ หกหลอดนะอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็จะลองให้เจ็ดดูนะครับ ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยนะครับนะคุณก็จะได้อยู่อันดับแรกๆแน่นอน นะแต่มันแลกมากับอะไรครับกับการจ่ายค่าธรรมเนียมนั่นเอง อันนี้ก็ให้พี่น้องนะครับไปลองชั่งใจดู ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราควรทำหรือไม่ควรทำผมไม่อยากบอกว่า ทุกคนต้องทำ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ยอดพุ่ง นะครับคุณก็ต้องทำแบบนี้ เนาะก็ต้องยอมจ่ายให้ eBay หน่อย นะครับ แล้วเขาก็จะดันเรานั่นเอง เนาะอันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆเลยของการ ของการสร้าง ยอดขายนะครับอ่าเราก็ลองดูนะครับว่าเราถ้าเราปรับขึ้น เมื่อกี้ผมปรับมาแค่ จุดสามเปอร์เซ็นต์ เองนะ นะครับจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับอ่าจาก หกจุดเจ็ด เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญนะครับนี่คือค่าใช้จ่าย อ่าวันนี้ก็ มีเทคนิคประมาณนี้ครับทุกคนลองลองทำดูเนาะ สวัสดีพี่ดัชนีนะครับเนาะสวัสดีนะครับพี่ อ่าไม่ต้องดูย้อนหลังนะอันนี้สดนะพี่นะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคการสร้างยอดขายนะครับเนาะ promote list ยังไงให้ ยอดพุ่งนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเพื่อนๆเนาะพี่น้องทุกท่านเลย นะมีเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากนะ เนาะอ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะอ่ายังไงก็นะครับถ้าเกิดว่าไลฟ์สดนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์มีความรู้ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเนาะอ่านะครับสำหรับเย็นนี้ก็มีทริคนะครับมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับประมาณนี้เนาะอาวาลนิดพอ นะครับอ่าทำวิดีโอเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ไม่มีใครดู <laughs> ดูน้อยลงนะครับเนาะก็ทำคลิปสั้นๆให้ดูนะครับอ่าเอาวันละเทคนิคเทคนิคไปนะครับเนาะแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนด้วยเพราะมันมันสั้น เข้าใจง่ายนะครับรับวันละเทคนิคพอเนาะสำหรับเย็นนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาดูย้อนหลังเนาะสำหรับเย็นนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ